สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ทำคลิปยาวสักหน่อยเนาะดูแต่ช็อตทุกวันเลย วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกกะหล่ำหน้าร้อน โดยมาเพาะต้นกล้ากันก่อนนะคะ เพาะแบบง่ายๆ แล้วหน้าร้อนเนี่ยปลูกกะหล่ำจะห่อไหม จากการที่ป้ากิ๊กก็ไปศึกษาแล้วพูดคุยกับคนที่เขาปลูกนะคะ ก็ปรากฏว่าปลูกได้ปลูกได้ตลอดปีแต่ว่าต้องใส่ใจสักหน่อยหนึ่งได้กินค่ะ ถึงแม้จะหัวไม่ใหญ่แต่ก็ห่อ ส่วนความแน่นอยู่ที่สายพันธุ์นะคะ เราก็เลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับอากาศบ้านเรา เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะให้ดูสายพันธุ์ เดี๋ยวจะพาไปดูกระหล่ำที่ป้ากิ๊ก ปลูกไว้รุ่นหลังสุดนี่ก็คือห่อแล้วแต่ยังยังไม่ได้ตัดนะคะ แล้วก็จะมาเพาะต้นกล้าใหม่ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือกระหล่ำที่รุ่นหลังสุด เพราะว่าเพาะหลายรุ่น ช่วงหน้าหนาวหมดไปแล้ว อันนี้หลังสุด ก็ยังห่อแน่นแข็งค่ะ แข็งปังเลยนะคะ เนี่ยแน่นมากๆเลย อันนี้ก็ยังห่อไม่ใหญ่ เป็นกระหล่ำรูปหัวใจ ทรงยาวๆ แข็งปังเลย ไม่รู้ว่าหัวจะใหญ่หรือเปล่า อันนี้ก็รูปหัวใจ ทรงนี้ป้ากิ๊กว่าสงสัยจะห่อไม่ใหญ่ แต่แข็งมากเลยค่ะ อันนี้คือปลูกกะหล่ำหน้าร้อนลองดูสิ
มีกลมสองอัน
ต่อไป มีกลมอยู่สองหัว เนี่ยเหมือนเหมือนหน้าซองเลยค่ะ ของ สาม เอ ลายเหมือนกันเลย เดี๋ยวจะให้ดูที่ซองนะคะ อัปเดตตรงนี้สักหน่อยนึง ก่อนที่จะไปปลูกกะหล่ำกัน อันนี้คือ หอมบัวเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปลูกที่ติดต่อมาป้ากิ๊กบอกไว้แล้วหลายคนนะคะ ที่ติดต่อเข้ามาป้ากิ๊กบอกว่ายังถอนไม่ได้ อยู่ในสวนเยอะ อันนี้สวนน้อยนะคะ ที่ออกมายังถอนไม่ได้ เพราะว่า ต้นเขายังอ่อนอยู่ค่ะ อายุต้องสองเดือนขึ้นไปเห็นไหมคะลำต้นยังอ่อนอยู่เลย ยังอ่อนก็คือยังขยายไม่ได้เต็มที่ ถ้าครบสองเดือน เดือนหน้าประมาณกลางเดือนค่ะ ครบสองเดือนในต้นก็จะเป็นกอใหญ่ แต่หอมบัวเลยก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ ดูดูนี่ดอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยชอบออกดอก เนี่ยดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไม่ใหญ่ ดอกเล็กอยู่ เด็ดไม่หวัดไม่ไหวเลย อันนี้คือบัวเลยนะคะ ส่วน ใครที่ซื้อหอม กินดอกไปปลูกก็ลักษณะเหมือนกันค่ะ ออกดอกเหมือนกันอย่างเงี้ย ใกล้เคียงกันคือไม่ลงหัว ออกดอกตลอดปีเหมือนกันเลยค่ะ ปลูกเหมือนกันป้ากิ๊กว่าปลูกสายพันธุ์ไหนก็ได้นะคะหอมแบ่งกินดอกหรือว่าหอมบัวเลย ปลูกได้เหมือนกัน ไม่ต้องปลูกหลายอย่างหรอก เราไปปลูกกะหล่ำกัน เพาะต้นกล้ากะหล่ำกันเลยค่ะ
ว่ากันไปสิ
ไป เอาคุณลุงไปอยู่ข้างหน้านู่นไป จะให้ดูตรงนี้หน่อย นี่นะคะ อันนี้คือต้นกล้ากะหล่ำ ป้ากิ๊กมาดูวันที่ละ วันที่สิบแปดที่เอาเมล็ดมาหยอดได้ห้าวันค่ะ ห้าวันต้นกล้าออกมาประมาณนี้ พอได้ห้าวันป้ากิ๊กจะเอามาลงหลุม ฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เพาะเพาะใส่อย่างนี้โรยบนกระถางอย่างนี้แหละ แล้วดินนะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก ขอให้ร่อนให้ละเอียดค่ะ เป็นดินเพาะปลูกของเรานี่แหละ ปุ๋ยคอกอะไรก็ไม่ต้องเติมนะคะ ถ้าซื้อเป็นถุงมา เพราะว่าเราจะ เอาลงนี้แค่ห้าวันแล้วย้ายออกมาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นดินที่เราปรุงแล้วก็เอามาร่อน ร่อนแล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่ถาดหลุมไว้รดน้ำนะคะ นี่คือพันธุ์กะหล่ำที่ป้ากิ๊กบอกว่าจะให้ดู ของ สาม เอ ค่ะ เพราะว่ามีคนเขาปลูกแล้วหัวแน่นดี หัวแข็งดี ก็เลยเอามาปลูก ก็อย่างที่พาไปดูนั่นแหละค่ะ แข็งปังเลย ก็ลองดูนะคะ เขาบอกว่าเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราได้พัฒนาสายพันธุ์มา แล้วเวลาซื้ออย่าลืมนะคะ ข้างหลังต้องดูวันสิ้นอายุด้วย ไม่งั้นไปซื้อเมล็ดพันธุ์ที่หมดอายุหรือว่าใกล้จะหมดอีกสักเดือนนึงอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะไม่ดีค่ะ ป้ากิ๊กดูแล้วก็คือหมดอายุ ห้าทับ หกเจ็ดห้า ก็คือเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด นะคะ ปีหน้า เพราะฉะนั้นก็ซื้อมาได้เลยค่ะ อัตราการงอกก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย เมล็ดงอก เก้าสิบแปด เมล็ด เยอะมากๆ ลองดูแล้วก็งอกจริงค่ะ เนี่ย เหลือเยอะแยะเลย เทไปนิดเดียวนะคะ ทีนี้ ห้า วันเราก็เอาออกมาปลูกได้เลยค่ะ จิ้มออกมาปลูกเลย เอามาลงในถาดหลุม อีก ยี่สิบห้า วันนะคะ ครบหนึ่งเดือนแล้วค่อยย้ายปลูก ประมาณพอย้ายไปปลูกได้สองเดือนกว่า เราก็ตัดกินได้ละ ก็ไม่นานนะคะ รากก็ยาวเลย เอาไม่ได้ให้ดูราก ป้ากิ๊กทำอะไรก็ชอบทำเร็วไปหน่อยค่ะ ช้าไม่ค่อยจะเป็น รากเขา แล้วก็ เอาไม้จิ้มนำร่องไปอย่างนี้ ดินร่วนซุยค่ะ ก็จะปลูกง่าย ทีนี้เอาลงถาดหลุมได้สัก สิบวันนะคะ ก็อายุก็จะเป็น สิบห้า วันใช่ไหม อยู่ในนี้ ห้า วัน เอาลงนี้อีก สิบ วัน เราก็ให้ปุ๋ยได้เลยค่ะ ให้ปุ๋ยอ่อนๆ เป็นน้ำหมักขี้วัว หรือว่าน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยตัวไหนก็ได้ที่ใครมีประเภทไนโตรเจนนะคะ
ที่เราพูดยี่สิบห้าวันนะว่าที่ผม
เอ่อ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า วันนะ หมายความว่า ห้า วันเอาลงนี้ สิบ วัน แล้วก็ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเลี้ยงไปจน ก็ไม่ต้องนับอะไรมาก ดูวันที่เราเพาะกันแล้วกัน เลี้ยงให้ครบหนึ่งเดือนนะคะ ย้ายจากนี่ไปปลูกได้เลยค่ะ อันนี้วันที่สิบแปดเดือนสามใช่ไหมคะ เดือนสามก็เดือนสี่เดือนห้าเดือนหก แต่ที่จริงเดือนเดียวปลูกได้ เดือนหกเราก็จะได้กินละ เนี่ยสามเดือนได้กินละ เพราะฉะนั้นวันที่สิบแปดเดือนสาม สิบแปดเดือนสี่เราก็เอาไปปลูกซะ นะ สิบเจ็ด สิบแปดเดือนสี่เอาชนวันนี่แหละง่ายที่สุดไม่ต้องไปคิดอะไรมาก สิบแปดเดือนนี้ สิบแปดเดือนหน้าก็เอาลงไปปลูกในถุงเลยค่ะ ถุงที่ใช้ปลูก ก็ประมาณสัก สิบแปดนะคะ สิบแปดคูณสิบห้าประมาณนี้ หรือว่าถ้าเป็นกระถางก็สิบสองนิ้ว สิบแปดคูณสิบห้าถุงเนี่ยเหมาะพอดีเลยค่ะ ก่อนป้ากิ๊กซื้อ สิบแปดคูณสิบสาม จะสั้นไปหน่อยค่ะ เวลารดน้ำน้ำจะไหลออกจากปากถุง ปุ๋ยอะไรก็จะไหลหนี ก็เลยเพิ่มเป็น แปดคูณสิบห้า ต้นที่ไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอาก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นกล้าเราเยอะ เราก็เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์กันแล้วกัน ไอ้อย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาทิ้งไปเลย สั้นๆอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ เลือกเอาแต่ต้นสมบูรณ์มาลง ต้นกล้าเยอะ ใส่ลงไปแล้วก็ ป๊อกกี้เลยค่ะ แค่นี้ไม่ต้องเยอะเพราะว่า เรารดน้ำไว้แล้ว นะเอาแค่ให้ดินกระชับกับลำต้นก็โอเคละ เดี๋ยวก็ ถ่ายคลิปเสร็จป้ากิ๊กก็จะนั่งเอาลงให้เสร็จไปเลยนะคะ ให้หมดไปเลย ทีนี้มาดูวิธีเพาะกล้าจะให้ความรู้สักนิดนึง ถ้าใครไม่ได้ปลูกเยอะเอาสักเก้าต้นสิบต้นนับเมล็ดมาเลยค่ะ อยากจะปลูกไม่ถึงสิบต้นก็นับมาเถอะสิบเมล็ดเผื่อเขาไม่สมบูรณ์มั่งเนาะ เราก็จะได้เลือกเอาอยากปลูกสักห้าหกต้นอ่ะนับมาสิบเมล็ดก็เอามาโรยแล้วดินไม่ต้องเตรียมก็ได้นะคะไม่เตรียมเอาที่ไหนป้ากิ๊กนี่ เราไปหา ดินที่พอเหมาะ อย่างเช่นป้ากิ๊กปลูกอันนี้ไว้ นะคะ แรดิช เอ๊ะปลูกแล้วเขาสมบูรณ์ดีใช่ไหมคะ ปลูกแป๊บเดียวดูสิเนี่ยลงหัวละ เอาเมล็ดมาหยอดทิ้งไว้ โอ้ดินตรงนี้โอเคสมบูรณ์ดีแล้วก็เอาเมล็ดผักชีมาสะบัดสะบัดไว้ ตามสไตล์ป้ากิ๊กนั่นแหละ ปืนนกไส้ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะเยอะแยะเลย เราเอามาสะบัดไว้เขาก็งอกได้ดีเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์เรามีเมล็ดผักอะไรที่เราจะเพาะอยากเพาะสัก เก้าเมล็ดสิบเมล็ดเราก็เอาไม้นะคะมาพรวนพรวนพรวนดินสักหน่อยนึง เนี่ย ไม่ให้หน้าดินเขาแน่นแล้วเราก็เอาเมล็ดนะมาสะบัดสะบัดไว้แล้วก็รดน้ำแค่เนี้ย เขาก็จะงอกขึ้นมาแล้วที่เห็นเห็นนี่อะไรรู้ไหมคะ อันนี้คือเมล็ดสลัดค่ะผักกาดหอม เขาแก่แล้วต้นอยู่ตรงนั้น ป้ากิ๊กก็แกะแกะแกะเมล็ดข้างบนต้นนั่นแหละแล้วก็เอาโรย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 ทิ้งไว้ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะเห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรมากเลยไม่ต้องมีพิษมอสพิษเมิดอะไรเลยค่ะ เนี่ยสลัดขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวก็จิ้มไปปลูกในถาดหลุมไว้อีก แล้วก็จะมีผักกินทั้งปีเลยค่ะ บางคนไม่พร้อมที่จะเพาะยังไม่ได้เพาะยังไม่ได้เตรียมดินยังไม่ได้ร่อนดิน ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะถ้าปลูกนิดๆหน่อยๆไม่ได้ทำเป็นการค้าไม่ได้เพาะเป็นห้าสิบต้นร้อยต้นนิดเดียว
สิบนาทีแล้ว
เราก็สะบัดสะบัดอย่างเงี้ย รดน้ำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะอันนี้เป็นเป็นวิธีเพาะเมล็ดแบบขี้เกียจขี้เกียจแต่ก็ได้ผลนะคะโอเคค่ะ คุณลุงบอกคลิปยาวแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ